สวัสดีค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะได้ทำในสิ่งที่หวังไว้นะคะ เคยวาดหวังไว้แล้ว แล้วปีนี้ก็จะได้เริ่มต้นกับงานนั้น งานที่คุณรักนะคะ เป็นงานที่มันเหมาะกับความรู้ความสามารถของคุณจริงๆนะคะ ใครบางคนอาจจะได้รับงานเกี่ยวกับตกแต่ง ตกแต่งภายใน สิ่งก่อสร้าง หรือไม่ก็ปรับสถานที่ตกแต่งออกแบบสิ่งแวดล้อมในงานนั้นให้มันน่าอยู่มากขึ้นนะ เรื่องของการเงินนะคะ คุณได้อัศวินถ้วย ชาวราศีมังกรน่ะเป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เจอกับของที่มันมีคุณค่าทางจิตใจของคุณเอามากๆจริงๆอ่ะ จึงทำให้คุณจำเป็นต้องควักกระเป๋านะจ่ายไปเหมือนกับเป็นการให้รางวัลตัวเองมากกว่านะ ถึงยังไงก็แล้วแต่คุณไม่ลำบากในเรื่องของการเงินแน่นอนค่ะในเดือนนี้ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ คุณมีสุขภาพดี พักผ่อนชิวๆค่ะ ต่อไปนะคะ คุณรู้ว่าคุณควรโฟกัสอยู่กับอะไรนะคะ อะไรที่คุณควรปล่อยไป อะไรที่คุณควรจะสนับสนุนหรือว่าอยู่เบื้องหลังอยู่ห่างๆนะคะ หรือไม่ก็อะไรที่คุณเนี่ยควรจะเดินหน้าตัดสินใจ อาจจะเป็นความสัมพันธ์นะคะ ที่คุณพยายามแบกมันไว้มานานละ แต่ว่าสิ่งสิ่งนี้มันอาจจะทำให้คุณก้าวหน้าไปได้ยากมาก เพราะว่ามันหนักนะคะ เป็นภาระเกินความจำเป็นที่จะแบกไว้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รถที่คุณรักนะคะ นาฬิกาที่คุณหวงสุดๆ อะไรแบบนี้นะคะ ภายในเดือนนี้คุณจะได้ปล่อย ปล่อยเข้าไปนะคะ หรือไม่ใครบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรักนะคะ ปล่อยไปแล้วมันทำให้ไม่เครียด ไม่เสียดาย มันจะ มันจะดีต่อชีวิตของคุณเองนะคะ ถามว่ามันเป็นเรื่องที่แฟร์ไหมที่คุณได้ทำแบบนั้น มันเป็นเรื่องที่แฟร์สำหรับทั้งสองฝ่ายนะ ถ้าเป็นในความสัมพันธ์ก็คือเขาก็สบายใจ คุณก็สบายใจ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของสิ่งของก็คือ คุณจะไม่ต้องแบกไว้อีกละนะ มันเหมือนกับถ้าคุณดูภายในรูปใบนี้นะคะ ในคาร์ดนี้นะ มันเป็นเหมือนกับสายฝนที่มันเย็นชุ่มฉ่ำมาชำระล้างของเก่าๆออกไป สิ่งเก่าๆออกไป อดีตออกไปนะคะ ต่อไปก็จะมีแต่ความสดชื่น ความร่มเย็นนะคะ เข้ามาในชีวิต A New Earth นะคะ แน่นอนคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้นในปีนี้ การมองโลกของคุณก็จะมองแบบแบบใหม่ เริ่มจากว่าคุณจะพาตัวของคุณเองเนี่ยนะคะ ค้นหาตัวตนจริงๆของคุณ คุณจะพบเส้นทางของตัวคุณเอง สำหรับคนที่ยังค้นหาตัวเองไม่เจอนะคะ เดี๋ยวคุณจะเริ่มเจอภายในปีนี้ เริ่มในเดือนมกราคมนี้เลยนะคะ ขอให้คุณมีสติ มีศรัทธาในสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะทำมันนะคะ ที่คุณมุ่งมั่นที่จะทำจริงๆอ่ะ คุณรู้ไหมว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อคนมีคู่เนี่ย คุณได้ไพ่ที่เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับตัวคุณเองเนี่ยนะ เป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าถ้าคุณแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่มีศีลธรรมค่ะ ไม่ชอบทำอะไรที่มันผิดจากจารีตประเพณี คุณมีความสุข มีความพอใจ คุณรักคนรักของคุณมากนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่น้ำหนักเพิ่มก็ได้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนรักของคุณเอาใจเก่งนะ และคุณอาจจะโดนคนรักของคุณเนี่ยเซอร์ไพรส์ในเดือนนี้ก็ได้ อาจจะเป็นในวันเกิดของคุณนะคะ เขาอาจจะ plan อะไรบางอย่างที่จะทำเซอร์ไพรส์คุณ แล้วเขาก็ทำได้สำเร็จด้วยนะ แอบวางแผนไว้กับลูกๆครอบครัวหรือเพื่อนของคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับหลอกคุณให้ไปหาของไปหากล่องอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นสำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่มีคนรักนะคะ แต่สำหรับคนโสดเนี่ยนะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ซื่อตรงจิตใจดีมีน้ำใจนะคะ อาจจะมีสิทธิ์นะคะ ทำให้ใครบางคนเนี่ยเข้ามาตกหลุมรักของคุณได้ง่าย แต่ขอแค่ว่าให้คุณเนี่ยต้องระวัง ระวังนะคะว่าเขาเช็คดูดีว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยังนะคะ เขาไม่ได้มีมาเจตนาที่จะมาหลอกคุณใช่ไหม คุณต้องใช้เวลาดูให้แน่ใจก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ภายในเดือนมกราคำทำนายของไอก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบยังไงไอก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันในเดือนกุมภาค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ